ดวงความรักของคุณวันนี้เป็นไงบ้าง ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านไปได้เลยนะคะ ดวงความรักของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับคนโสดนะคะสำหรับคนโสด คุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ใช่คนที่ชอบ แต่คุณก็เลือกนิดนึงนะคะ ช่วงนี้นะคะยังไม่ได้ตัดสินใจนะคะ พยายามดูดีๆว่าคนที่เข้ามาเขาโสดหรือเปล่านะคะ ช่วงนี้นะคะอาจจะมีแล้วเข้ามาหลายคนให้คุณเลือกนะคะสำหรับคนมีคู่นะคะสำหรับคนมีคู่ ถ้ามีปัญหากันขัดแย้งกันทะเลาะกันมีโอกาสที่จะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่กลับมาดีกันเหมือนเดิมนะคะสำหรับคนที่อยู่ด้วยกันนานๆนะคะ ระวังปัญหาขัดแย้งนะคะ ระวังมีเรื่องไม่สบายใจนะคะ แต่ก็ดีกันเหมือนเดิมนะคะ ยังอยู่ด้วยกันได้อย่างราบรื่นนะคะ สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือสีส้มนะคะ สีส้มแล้วก็สีน้ำตาลให้โชคนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือทะเบียนรถนะคะ ทะเบียนรถให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่582นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ